ขอโทษศิลปินเจ้าของลิขสิทธิ์นนท์ ธนนท์เสียใจที่นำภาพมาใช้โดยไม่แจ้งก่อน เป็นความผิดที่เกิดขึ้นโดยมิได้ตั้งใจ เมื่อนนท์ ธนนท์และทีมงานนำภาพ Everything is Alright ที่เป็นของศิลปินชาวต่างชาติมาทำเป็นลวดลายเสื้อแล้วจัดจำหน่ายโดยที่ไม่ได้แจ้งต่อเจ้าของ จึงเรื่องแดงขึ้นมาเมื่อเจ้าของที่แท้จริงโพสต์ถามหาใครเป็นคนอนุญาต โดยศิลปินนักออกแบบสติกเกอร์ที่ชื่อว่า Lexi Present ได้ออกมาโพสต์ว่านักร้องหนุ่มนนท์ ธนนท์ได้ขโมยเอาภาพที่เธอดีไซน์มาทำเสื้อจำหน่าย ทั้งนี้ล่าสุด 13 มกราคม นนท์ ธนนท์ได้โพสต์ข้อความที่ตนและทางทีมงานออกมาแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมจะรับผิดชอบค่าเสียหายโดยข้อความระบุว่า ตามที่ทางผมและทีมงานได้นำภาพและข้อความ Everything is alright ไปใช้ในการทำเพื่อจำหน่ายในงานที่ผ่านมา และต่อมาได้รับทราบว่าภาพดังกล่าวที่เรานำมาเป็นภาพลิขสิทธิ์โดยตรงของคุณ Lexi Present ซึ่งทางเราไม่ทราบเรื่องมาก่อน จึงไม่ได้มีการบอกกล่าวหรือขออนุญาตโดยตรงจากทางเจ้าของภาพก่อนที่จะนำไปใช้ ผมและทีมงานต้องขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ โดยหลังจากที่รับทราบถาม ทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด ได้รับการหาข้อสรุปรวมถึงแสดงความรับผิดชอบ และร่วมกันหาทางออกร่วมกันโดยทันที ทั้งนี้ในส่วนของการรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทางเราน้อมรับผิดทั้งหมด และได้อยู่ในขั้นตอนการเจรจาในการชดเชยค่าเสียหายให้แก่คุณ เล็กซี่ พรีเซนต์ ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพดังกล่าว รวมถึงผมต้องการทำการชี้แจงสิ่งเกิดขึ้นผ่านทางสื่อสาธารณะให้ทุกคนได้รับทราบ เพื่อแสดงความจริงใจ และเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้ง ท้ายนี้ผมและทีมงานผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดขอบคุณคุณเล็กซี่ พรีเซนต์ที่ให้ทางเราได้ทำการติดต่อร่วมกันเป็นอย่างดี และขอแสดงความเสียใจอีกครั้งต่อกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณและขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย